เรื่องเก่าแต่ก็ต้องมาตาม
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มันมันจะถึงเวลาแล้วค่ะ
ขอบคุณท่านมากครับ
ครับ
ผมติดตามอยู่ตลอด
อนุญาตนะครับไม่
ได้เลย
รบกวนเวลาท่านมาก ผมนายวรพจน์ ตโตครับในนามประธานชมรมเครือข่ายผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชน วันนี้นะครับจะมารบกวนท่าน เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น ได้มีการพิจารณาร่างกฎหมายการการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง และก็โทรทัศน์ที่สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งการอภิปรายก็เป็นไปตามที่ท่านทราบแล้วนะครับ แต่ทีนี้กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายฉบับที่จะช่วยให้วิทยุนะครับประเภทชุมชนสามารถที่จะหารายได้ได้ นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ทำให้เขานั้นสามารถประกอบกิจการต่อไปได้ เพราะว่าเขาเองนั้นนะครับที่ทำกิจการมานั้นไม่มีรายได้เป็นของตัวเอง เขาต้องเสียสละเงินส่วนตัว นะครับประกอบกิจการมา แล้วก็การทำกิจการเขานั้นล้มลุกคลุกคลานนะครับปิดบ้างเปิดบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร การทำงานไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็เป็นที่สองของการแก้กฎหมายฉบับนี้ ก็เนื่องจากว่านะครับค่าปรับค่าปรับทางการปกครองที่เดิมนั้นกสทชกำหนดให้มีการปรับนะครับที่อัตราสูงและใช้อัตราฐานเดียวกันกับวิทยุคลื่นใหญ่ ซึ่งไม่ไปไม่ไม่ไปทำกับพวกเราในฐานะที่เป็นวิทยุคลื่นเล็กนะครับ ก็เลยจะขอปรับค่าปรับลงมาจากวันละ ห้าพัน บาทเหลือวันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งวันนั้นนะครับมีการอภิปรายไปเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านนะครับมา มารับเรื่องนะครับเพื่อที่จะไปศึกษาทำความเข้าใจในรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับและนี่ผมเข้าใจในการเป็นนี้ และนะครับทุกคนหวังว่าการแก้กฎหมายครั้งนี้จะเสร็จได้เร็ว เพราะว่าเนื่องจากว่ากสทชนั้นเขาจะเร่งดำเนินการให้มีการออกอนุญาตกับเรา ถ้าหากช้าไปกว่านี้ การพิจารณากฎหมายของพวกเรานั้นจะไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ ก็เลยจะมาขอกราบรบกวนท่านว่า ท่านรับว่าจะเข้าไปพิจารณาเอากฎหมายกลับมาพิจารณาให้เสร็จได้เร็วขึ้น นะครับ ก็เลยจะขอว่าขอความกรุณาให้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ใช่ตามกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดคือ หกสิบ วัน
ไม่ประมูลด้วย
คือคือถ้าเสร็จเร็วกว่าก็เอาเข้าเลยนะเอาอย่างนั้นนะ
ครับผมขอ
ไม่มีการประมูล
ขอท่าน
นะครับ
ท่านได้บอกเวลาเลยก็ได้
ไม่ไม่อย่างนี้
เดือนธันวา
ขออนุญาตขอบคุณพวกเราก่อนนะที่อุตส่าห์ ได้เดินทางมาที่นี่ กฎหมายฉบับนี้มีสาระสำคัญสองเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องของการหารายได้ของวิทยุชุมชน ซึ่งเราเห็นใจนะ เห็นใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยใจรักเท่านั้นที่ทำเรื่องวิทยุชุมชนเป็นคนเสียสละ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมไอไอค่าปรับ จาก ห้าพัน หรือพันบาทเนี่ยจริง ห้าพัน ก็สูงไปนะ เดือนหนึ่งแสนห้าแล้วทำไปเลย
วันละวันละนะครับ
ยังมี
วันละใช่ไหมก็สูงไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ คณะ
เรื่องประมูลนะครับท่าน
กรรมาธิการสภาที่จะผ่านวาระหนึ่งสองสามซึ่งสองเรื่องนี่ผมคิดว่าใช้เวลาไม่นานนะ ไม่นาน แล้วก็จะเร่งพิจารณานะครับให้เสร็จโดยเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะตามให้เป็นพิเศษให้
ท่านครับ
ครับ
เรายังเหลือกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่กฎหมายยกเลิกการประมูลนะครับท่าน ของวิทยุขนาดเล็ก
ฉบับนี้เข้าใจว่ายื่นไปแล้วเหมือนกัน
ครับ
ถูกต้องไหมยื่นไปแล้วใช่ไหม
ครับยื่นไปแล้ว
พรบว่าด้วยการจัดสรรคลื่นความถี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เป็นกฎหมายการเงินเดี๋ยวผมจะเอามาดูพร้อมเลย
ครับ
เนาะจะขอโอกาสเอามาดูพร้อมเลย
ท่านครับฉบับนี้เป็นฉบับที่สำคัญสำหรับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะเรื่อง
อันนี้ก็สำคัญ
เป็นวิทยุ
สำคัญที่สุดคือตัวนี้ครับ
อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าผมผมเคยทราบอยู่ผมเคยไปร่วมกับพวกเราอยู่เนี่ย
ใช่ครับท่านครับ
พวกเราก็ไปหลายเวทีแล้วก็มีการจัดเสวนาสัมมนาอยู่
ค่ะ
เรื่องไอ้องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ซึ่งมันจะหมดเวลาปลายปีนี้
ใช่ค่ะเราจะต้องถูกปิด
แล้วก็บางทีเขาจะให้ไปประมูลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นแล้วก็เรื่องขนาดขึ้นการส่งแรงไม่แรงขนาดไหน
ไม่แรงค่ะคือนิดเดียวค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
มีกลุ่มที่ขึ้นหาย
เท่าเดิมนะคะเราไม่ไม่ปรารถนาที่จะประมูล
เรามีอยู่เข้าใจว่า สามพัน สถานีถ้าผมจำไม่ผิดนะ
สามพันแปดร้อยสถานี
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ที่กลุ่มขึ้นหายมีอยู่กี่สถานี
ขึ้นขึ้นหายนี่ถ้าถ้าใกล้ยี่สิบห้าเขาจะตัด
หายสี่ร้อยสี่สิบสาม
ซึ่งพวกเราเนี่ยถ้าหายไปพวกเราก็ไม่ได้ทำทำมาหากินนะครับ
ผมก็เป็นหนึ่งคน
มันมันมันไม่ได้
ขอทีละคนขอทีละคน
เอาหลักก่อนรายละเอียดเดี๋ยวพวกเราไปคุยกัน
ขอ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 ประเด็นหลักครับ
ประเด็นแรกที่เรามาหาท่านรัฐมนตรีเพื่อความช่วยเหลือนั่นก็คือเรื่องของการแก้กฎหมายพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงที่เข้าสภาไปแล้วแต่บังเอิญว่านะครับมีข้อบางอย่างที่คณะรัฐมนตรีจะเอาไปพิจารณาประกอบการพูดคุยกันก่อนก่อนนำเสนอกลับเข้าไปนั้นวันนี้ประเด็นแรกเรามาขอให้ท่านรัฐมนตรีนั้นได้เร่งพิจารณาฉบับนี้ได้เร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีทราบแล้วว่าจะเร่งพิจารณาให้เร็วขึ้นประเด็นที่สองนะครับที่จะพูดกับท่านรัฐมนตรีต่อก็คือว่าเรื่องของการแก้ไขพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ซึ่งเป็นร่างพระราชบัญญัติที่มีการยกเลิกการประมูลคลื่นความถี่เนื่องจากว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินที่ต้องให้นายกรัฐมนตรีลงนามและตอนนี้สภาผู้แทนราษฎรส่งเรื่องไปให้ที่สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วท่านนายกรัฐมนตรีทราบแล้วและส่งเรื่องไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตอนนี้นะครับรอหนังสือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอบมาและท่านรัฐมนตรีจะพิจารณาลงนามแล้วก็ส่งกลับเข้าสภาตอนนี้เรื่องอยู่ระหว่างรอหน่วยงาน
อันนี้แก้หลายประเด็นนะ
ครับ
น่าจะสามสี่ประเด็นเหมือนกันนะ
ครับผมใช่ครับครับอันนี้อันนี้แก้เยอะแต่เป็นประเด็นเป็นเป็นฉบับที่พวกเรายุทั่วประเทศเนี่ยต้องการมากที่สุดสำคัญที่สุดปีนี้ครับที่จะยกเลิกการประมูลคลื่นความถี่ของเราเพราะนอกจากที่มีการยกเลิกการประมูลคลื่นความถี่แล้วยังช่วยปกป้องรักษาคลื่นความถี่ที่พวกเราใช้อยู่ตอนนี้ สามพันแปดร้อย สถานีตอนนี้สามารถอยู่ต่อไปได้อันนี้คือรายละเอียดในกฎหมายนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านก็ทราบอยู่ตลอดเวลาที่ผมผ่านมา
เอ๊ะเราประสานงานกับใครได้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ย
นั่นแหละพี่วรพจน์ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงท่านผู้ช่วยปลัดท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีเลขารัฐมนตรีนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวประสานงานกับท่านเนาะ
ครับ
จะต้องแลก
แลกไลน์
แลกแลกเบอร์แลกอะไรกันก็แล้ว แต่เผื่อจะได้ทราบความคืบหน้า
ท่านครับสิ้นปีนี้พวกเราจะต้องปิดตัวลงไปเลยเลยนะครับถ้าสมมติว่าท่าน
จริงๆคราวที่แล้วผมก็พูดให้นะ
ครับผม
คราวที่แล้วเนี่ย
ถ้าไม่ทันเนี่ยถ้ากฎหมายตัวนี้ไม่ทันพวกเราจะโดนปิดเลยนะครับ
เอานะ
ท่านท่านท่านรับปากพวกเราได้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเรื่องกสทช ผมต้องไปบอกเขาก่อนไอ้ผมผมกสทชเขาเป็นองค์กรอิสระ
ครับผม
ไอ้ผมผมพูดขนาดนั้นอาจจะพูดไม่ได้ แต่ผมคิดว่าอะไรที่เป็นเรื่องความเดือดร้อนของชาววิทยุชุมชนและของประชาชนเนี่ย เราคิดว่าเขาเข้าใจ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็อารุ่มอร่วยมาโดยตลอดอ้าวแต่สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นคือแก้กฎหมายให้มันจบซะ
ใช่
ค่ะถูกต้องค่ะ
เอ่อ
ขอบคุณท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอางี้พวกเราเข้าใจตรงกันเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะถือโอกาสไปตามอีกอันหนึ่งเลย เพราะว่าในในมันก็กฎหมายลักษณะคล้ายๆกัน
เกี่ยวเนื่องกันด้วย
เกี่ยวเนื่องกัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นคาราคาซังมาหลายปีแล้วล่ะ
ใช่
ใช่ครับ
เนาะ
ท่านเป็นที่พึ่งของพวกเรานะครับ เพราะว่า
ผมไปเวที
ท่านเป็นคนรับปากพวกเราตั้งแต่เรื่องแรกเลย
ตั้งแต่โอ้ยสองสามปีแล้ว
ผม
ใช่
ตั้งแต่ขอนแก่น
จำได้ตั้งแต่ขอนแก่น
ที่โรงแรม
ตั้งแต่เราเป็นฝ่ายค้าน
แต่ตอนนั้น
ครับ
ตอนนั้นอย่างว่าแหละมันก็หลังจากเลือกตั้งมันก็ตั้งรัฐบาลตั้งอะไรเนาะ
ค่ะ
พวกเราก็เคลื่อนไหวตลอด พวกเรานี่ต้องยอมรับว่านักสู้จริงๆนะ
ค่ะ
ไม่สู้ก็ไม่มีกินค่ะ
ไม่สู้ไม่มีกินครับท่าน
ต้องช่วยเราด้วยนะครับ ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเลย
ไม่ช่วยก็แย่ครับ
พี่น้องเราที่มาวันนี้นะครับ เราท่านดูหน้าตาแต่ละคน มีแต่ลูกเราชาวนาชาวสวนชาวไร่ที่ได้มีคือขึ้นความถี่ขึ้นมาหนึ่งคลื่นจากท่านรัฐบาลท่านทักษิณให้มา แต่ตอนนี้เราอยากจะคงไว้เพื่อเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานทำมาหากินได้บ้างอย่าให้เกิดการประมูลเพราะว่าการประมูลเนี่ยคุณเขาเข้าใจนะครับว่ามีแต่นายทุนนะครับแล้วก็ซื้อไปนะครับพวกเราก็จะไม่มีงานตกงานกันอีกคราวนี้ก็ลำบากพอแรงฝนก็ไม่ค่อยตกนะครับนายผมมีเรี่ยวมีแรงทำมาหากินได้บ้าง
ไม่มีเงินเดือนค่ะไม่มีเงินเดือนลำบาก
นะครับ นะ ต้องเข้าใจตามนี้เนาะ
จริงๆมัน
ครับ
ทำพวกนี้หนึ่งใจรักก่อน
ค่ะ
แต่ใจรักมันก็ต้องต้องมีรายได้ที่
ต้องมีปัจจัยในการดำรงชีวิต
ทำให้ ได้ด้วย
ใช่ใช่ถูกต้อง
ผมผมไม่เป็นไรผมฝากเรื่องเดียว
ครับ
ถ้าเกิดอะไรมันเรียบร้อยเนี่ยฝากช่วยกันรวมพลังแก้ไขปัญหาไอ้พวกหลอกลวงประชาชนนะ
แน่นอน
แล้วไหว้วานพวกสถานีนะเพราะว่าพวกเราใกล้ใกล้ชิดกับประชาชนช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยว่าอย่าไปเชื่อหลงไอ้พวกมิจฉาชีพหลอกลวง เรื่องลงทุนที่กำไรผิดปกติอะไรต่างๆ
อันนี้ชุมชนเรามีส่วนร่วมมากที่สุดเลยนะคะ
นะ
มี
ฝากฝากพรบวิทยุนี่ให้มันเสมือนกับสมรสเท่าเทียมเลยครับ ผมจะไปฉลองที่ทำเนียบเหมือนกันเป็นฉบับที่สอง
จะไปฉลองหน้าทำเนียบเหรอ
เลยครับผม
ครับครับครับอาจะยื่นหนังสือไหมเอามาถ่ายรูปมาโอเค ก่อนอื่นต้องขอแสดงความต้อนรับนะครับ พี่น้องผู้ประกอบการวิทยุชุมชน ทั่วประเทศนะครับที่ได้เดินทางมาที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในวันนี้ ครับมากันเยอะมากเลยนะครับ
ยังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะท่าน ยังไม่มาอีกเยอะค่ะ
รู้ในความ ความทุกข์นะครับและความประสงค์ของพี่น้องพวกเรา ในสองประเด็นด้วยกันประเด็นที่หนึ่งคือพรบว่าด้วยการประกอบกิจการวิทยุและกิจการโทรทัศน์ต้องไหมครับ
ใช่ครับ
โดยมีวาระสำคัญสองประเด็นสาระสำคัญก็คือเรื่องของ ของการให้สามารถวิทยุชุมชนนี่สามารถหารายได้จากการโฆษณาได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าปรับ นะครับให้ลดค่าปรับลง ครับทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสองประเด็น และพรบนี้ก็มีไม่กี่มาตราเข้าใจว่ามีห้าหกมาตราเอง เพราะนั้นแล้วจะรับไปแล้วก็เร่งพิจารณาโดยเร็วนะครับ โดยเร็วแล้วก็จะประสานงานกับผู้ตัวแทนจากทางวิทยุชุมชน ครับส่วนอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เข้าใจว่าพวกท่านยื่นมาแล้วก็คือพรบว่าด้วยการจัดสรรคลื่นความถี่ นะครับก็มีสาระที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นความ ความเดือดร้อนของชาววิทยุชุมชนเช่นเดียวกันนะครับแล้วผมจะ ดูรายละเอียดของกฎหมายฉบับนี้นะครับแล้วก็เร่ง เร่งที่จะ คุยกับทางทาง ทางสภาด้วยนะครับเราก็เป็นผู้แทนมาก่อน นะครับทางรัฐบาลด้วยนะครับว่าจะสามารถผลักดันได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไร นะครับก็ทั้งทั้งสองเรื่องรับไปพิจารณานะครับแล้วก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาววิทยุชุมชนต่อไปนะครับ ครับครับจะพยายามไอ้ฉบับแรกไม่ไม่ไม่น่าถึงด้วยครับ นะครับฉบับแรกน่าจะจบได้ไม่นาน
คือคือเราเป็นห่วงฉบับที่สองมาก
ฉบับที่สองอาจจะใช้เวลานานกว่านะต้องบอกว่ามันมันมีเรื่องมากกว่า
ครับ
นะครับ
เข้าสภาสมัยนี้
เอาเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวประสานกันเรื่อยๆประสานกันเรื่อยๆนะผมผมจะผลักดันให้
ๆ
พวกเรามีเวลาน้อยมาก
เออ
จริงๆพรบฉบับนี้เนี่ยมันเป็นพรบที่ เกี่ยวกับกสทช
ค่ะ
ทีนี้เรากสทชนี่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ นะครับแล้วก็ทางกระทรวงถ้าเป็นกฎหมายกระทรวงเนี่ยมันเป็นอีกแบบ อันนี้เป็นกสทชก็พวกเราเข้าใจเนาะ ไม่เป็นไรแต่ผมก็ถือว่ากระทรวงดีนี่ใกล้กับกสทชมากที่สุด ก็จะช่วยพี่น้องประชาชนอยู่ผมผมก็เป็นผู้แทนอยู่กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว รู้ความเดือดร้อน หลายปีแล้วเนาะ นะครับ นะครับขอบคุณมาก
รู้มาตั้งแต่เราเป็นฝ่ายค้านนะคะ
ตั้ง
ที่สองนะคะ ก็จะให้เราเสร็จก่อนที่จะถึงสิ้นปีนะคะ
ครับครับจะพยายาม พยายามเพราะว่านี่สภาเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียว เหลือเวลาอีกสภาเปิดทีนึงประมาณสี่เดือน ผมคิดว่า ผมคิดว่าน่าจะได้นะ น่าจะได้นะ แต่แต่ทั้งนี้นะการนำเข้านี่มันมีเข้าใจมีขั้นตอนเนาะต้องผ่านกฤษฎีกาผ่านบรรจุวาระผ่านวิปผ่านอะไรหลายขั้นตอน แต่ไม่เป็นไรนะครับ ท่านก็มา ถามเรื่อยๆ
ไม่ไม่ทันยังไงให้ท่านชะลอไว้ก่อนก็ได้ครับชะลอการประมูล
อ๋อจริง ๆ แล้วเราก็เราก็คุยกับทางกสทชอยู่นะ ว่าอะไรที่เป็นระหว่างที่ ยังไม่ได้ข้อยุติเนี่ยก็อย่าเพิ่มดำเนินการเรื่องนั้น นะครับ
อยากให้พี่วรพจน์พูดถึงว่าถ้าเราอยู่ต่อ วิทยุชุมชนจะเป็นประโยชน์กับ กระทรวงนี้ยังไงบ้างครับลองพูดนิดนึงครับ เราจะเป็นประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ครับคือปกติแล้วพวกเราเองนี้นะครับได้ทำงานรับใช้สังคม ดูแลบริการนะครับหน่วยงานข่าวสารจากส่วนราชการต่างๆมาโดยตลอด โดยเฉพาะนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บภัยพิบัติต่างๆนั้น เราทำหน้าที่สื่อสารให้กับประชาชนในท้องถิ่นทราบมาโดยตลอด และก็ประเด็นสำคัญนะครับที่เราเน้นมากตอนนี้นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตอนนี้กำลังเป็นปัญหามากๆ พวกเรานั้นพูดออกอากาศทุกวัน คุยออกอากาศทุกวันเตือนพี่น้องประชาชนทุกวันนะครับให้ระมัดระวังวิธีการต่างๆที่ทางกระทรวงนั้นเผยแพร่ออกมา เราหยิบไปพูดไปขยายความต่อพี่น้องประชาชนเริ่มเข้าใจนะครับมากขึ้น ซึ่งตอนนี้เราก็สนับสนุนหน่วยงานรัฐบาลทุกที่ทุกหน่วยงานที่ติดต่อเรามา เรายินดีช่วยนะครับเพราะเราเป็นวิทยุของชุมชนของประชาชน เรายินดีช่วยราชการเพื่อที่จะเผยแพร่ข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ
ครับผมผมก็ขอใช้โอกาสนี้เลยนะครับว่า ปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่ ทำความเสียหายให้กับเศรษฐกิจ ทำความเสียหายให้กับประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเพราะฉะนั้นนะต่อไปนี้เราถือว่าเรามีช่องทางสื่อสารอันเดียวกันแล้วนะครับในการไปถึงพี่น้องประชาชนว่า อะไรที่ที่เป็นภัยทางด้านนี้เนี่ยอาจจะต้องไหว้วาน ทางพวกเราได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราอยู่ในตำบลหมู่บ้านอยู่แล้ว อยู่ในอำเภออยู่แล้วการพูดเนี่ยใกล้ชิดกว่า นะครับช่วยกันรวมพลังกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้แล้วก็ทางกระทรวงมีอะไรก็จะส่งข่าวบอกท่านท่านมีอะไรท่านก็ส่งข่าวบอกกระทรวง
ตอนนี้วิทยุเราเป็นเครือข่ายของสภาคุ้มครองผู้บริโภคด้วยค่ะซึ่งล้องานกับสำนักนายกด้วยเพราะฉะนั้นก็จะดูแลเรื่องของผู้บริโภคเรื่องของการถูกเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบรวมไปถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะเป็นประเด็นสำคัญ
สามพันแปดร้อย ไม่น้อยนะเครือข่ายทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าถ้าหากว่าปิดไปแล้วเนี่ยชีวิตของพวกเรานะครับหลายคนจะหายไปเลยนะเพราะตอนนี้นะครับกสทชปลดความถี่มาแล้วตัดพวกเราออกไปประมาณห้าร้อยความถี่ ตอนนี้ก็กำลังเร่งอยู่ครับ ก็จะรบกวนท่านช่วย
ครับครับได้ครับอันนี้เดี๋ยวท่านตรวจไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อ แต่ผมเข้าใจประเด็นแล้วล่ะ แล้วให้ไปลงเอกสารตามระเบียบทางราชการว่า วันนี้มีการพบปะกันนะครับอ้าวถ่ายรูปร่วมกันหน่อยวะ ได้ได้